สัปดาห์ที่ผ่านมาของแคมป์ The Speech กับเยาวชนรุ่นใหม่ทั้ง หก คน พวกเขาได้ฝึกทักษะการพูด เรียนรู้วิธีคิด
มีสองตัวสำคัญคือเรื่องของ
การปรับ mindset
mindset บอกตัวเองตอนนี้เลยสำคัญมาก ฉันเป็นนักพูดที่ดีได้ พูดพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม
ฉันเป็นนักพูดที่ดีได้
อ่าหนึ่ง mindset ที่มีต่อตัวเองต้องถูกต้อง สอง mindset ที่มีต่อคนอื่น เพราะสำคัญมากนะลูก ถ้าคิดผิดนะ สิ่งที่พ่นออกมามันผิด ฉะนั้นถ้าหนูจะพูดอะไรคำนึงถึงหนึ่ง สิ่งที่พูดจริงหรือเปล่า ถ้าไม่จริงอย่าพูด สอง จริงแล้วอย่าเพิ่งรีบพูด ถามก่อนว่าเป็นประโยชน์หรือเปล่า ถ้าพูดแล้วไม่เป็นประโยชน์ เก็บปากเลย เจอเพื่อนไปอ้วนขึ้นมาทำอะไรมาอ้วนอ้วน เออก็จริงแหละ ไหนละประโยชน์ ทักแล้วผอมลงสักสองขีดไหม ถูกไหมคะ ทักแล้วไม่ผอมเงียบปากก่อน จริงไหมเป็นประโยชน์ไหม ถูกที่ถูกเวลาไหม ในขณะที่พูดนะ พูดด้วยจิตที่เป็นเมตตาหรือเปล่า พูดด้วยถ้อยคำที่สุภาพหรือเปล่า ให้เกียรติคนฟังหรือเปล่า คิดแค่นี้ลูก โอเค นี่คือ mindset
และการปรับบุคลิกภาพเพื่อส่งเสริมการพูดที่ดี
เคยมีปัญหาไหมคะว่าไม่รู้จะเอามือไม้ไว้ตรงไหน จะทำหน้ายังไงควรยิ้มไหมคะ ร่างกายคนเรามีหลายรูปแบบ และมันจะนำไปสู่คำว่า character ด้วย ตำแหน่งของมือจำไว้นะคะ ทุกคนดูนะ ถ้านี่คือ center ของร่างกาย ให้คุณขีดเส้นประแบบนี้ ข้างล่างเราจะเรียกว่า lower body ข้างบนเราจะเรียกว่า upper body ตำแหน่งมือในการเล่าเรื่องที่สำคัญ ต้องอยู่ upper body เอาล่ะ เดี๋ยวถ้าครูบอกโจทย์อะไร หน้าที่ของคุณคือเปลี่ยนรูปร่าง เปลี่ยนรูปทรงตัวเองให้เป็นสิ่งสิ่งนั้น พัดลม เสียงด้วยเสียง นาฬิกา ท้าทายตัวเองกว่านี้ เออ ขี้มูกค่ะ เป็นขี้มูกทำเลยใช้ร่างกายค่ะ ใช้ร่างกาย เปลี่ยนบุคลิกตัวเองเลยค่ะ ขี้มูก เป็นขี้มูก
คือมันเป็นเรื่องใหม่ ๆ ที่เรายังไม่เคยลอง แล้วพอเราได้ลองทำแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนก้าวข้ามความเป็นตัวเอง ตั้งแต่เมื่อก่อนที่เราจะไม่กล้าทำอะไรเรื่องพวกนี้ค่ะ
ทำตามความคิดของตัวเองตามที่ตัวเองเคยเห็นเคยเจอมา ไม่ไม่ต้องไปลอกแบบคนอื่นก็ได้
ต้องใช้ movement ร่างกายเยอะมาก ต้องแบบมีการแบบเดินไปรอบๆห้อง แล้วก็แบบทำท่าทางแบบตลกตลกทำท่าทางที่แบบเออแบบอีหยังวะ
ทุกคนจำไว้นะคะ เราต้องใช้ประสบการณ์เราอะในการเล่าเรื่อง เราจะไม่ใช้ประสบการณ์คนอื่นในการเล่าเรื่อง ถ้าวันนี้คุณจะเป็นใครสักคนหนึ่งเป็นนักเล่าเรื่อง เป็นพิธีกร เป็นนักแสดง และถ้าคุณยังมัวแต่มองหรือก๊อปปี้คนอื่นโดยที่คุณหาของคุณไม่เจอ คุณก็จะเป็นเหมือนคนอื่น
สัปดาห์นี้มีอีกหนึ่งบททดสอบที่จะท้าทายความสามารถเพื่อพัฒนาการพูด ติดตามฝึกไปพร้อมกันกับ The Speech พูดปั้นฝัน
สวัสดีจ้าเด็กๆ อ่า นี่เป็นวีคที่สามแล้วนะคะที่เราเจอกันเนาะนะสัปดาห์ที่แล้วเราพูดเรื่องเกี่ยวกับบุคลิกภาพและกายภาพที่มันเอาไปใช้ในการเล่าเรื่อง การเปลี่ยน character การใช้ร่างกาย การยิ้ม การใช้มือไม้ รู้แล้วนะว่ามือมันจำเป็นกับการเล่าเรื่องเนอะไม่ใช้ไม่ได้เลยนะฮะ เป็นไงมอส
รู้รู้เรื่องการใช้สีหน้าท่าทางครับ
ซึ่งต้องใช้เราทำไปตั้งเจ็ดแบบเนอะถูกไหมจำได้ไหม happy สิ เอ่อ angry sadness fear fear เอ่อ surprise <laughs> เยี่ยมมาก ในหัวเราไม่มีเหตุผลสิทุกคน นั่นแหละเห็นไหมกายภาพมันจำเป็นแบบนี้ค่ะ มันคือจุดที่ทำให้คนเห็นเราว่าเรากำลังจะพาเขาไปสู่จุดไหน ถูกไหมฮะมันนี่คือสิ่งแรกที่คนเห็นเรานะเหมือนที่เราใช้ได้ยินบ่อยๆคำว่า first impression มันเป็นเรื่องสำคัญจริงๆ แม้กระทั่งการเป็นนักเล่าเรื่องก็ดีนะฮะวันนี้เราจะมาพูดความสำคัญอีกอย่างหนึ่งนอกจากเกี่ยวกับการใช้ร่างกาย เคยได้ยินคำนี้ไหมฮะคำว่า storytelling อ่า storytelling คือการเล่าเรื่องนะฮะเล่ายังไงให้สนุกล่ะ บางคนจะบอกครูหนูมีปัญหาจังเลยอ่ะเล่าแล้วเหมือน report เฮ้ยคำนี้น่าสนใจคำว่า report กับ storytelling เนี่ยมีความแตกต่างกันนะฮะซึ่งหลายครั้งเนี่ยเรามักจะพาตัวเราไปสู่การ report report แปลว่ารายงาน ถ้าเราทำตารางคู่กันนะฮะจะเห็นเลยว่าช่องหนึ่งเป็น storytelling ช่องหนึ่งเป็น report สิ่งที่ report ให้มีแค่อย่างเดียวคือ information หรือแค่ข้อมูล เวลาเราฟังข่าวในอดีตนะฮะเราจะเราจะเห็นเลยว่านี่คือการ report เพราะว่าชื่อคือ reporter เขาไม่สามารถใส่อะไรไปได้มากกว่านั้น เพราะเขาต้องรายงานข้อเท็จจริง ถูกไหมฮะ แต่สำหรับพวกเราเราเป็น speech นะฮะเราเป็น speaker เป็นนักพูด หัวใจสำคัญของนักพูดมาแค่ report ไม่ได้ เราต้องมีอารมณ์ความรู้สึกกับเรื่องของเรา เพราะฉะนั้นในช่องของ storytelling มี information แต่มันมีเรื่อง emotion มีเรื่อง entertainment มีเรื่องอื่นๆ เพิ่มเข้ามา ง่ายๆเลย ครูจะให้ทุกคนเล่าเรื่องตัวเองแบบมีโครงสร้างของ storytelling ลองหา ห้า เหตุการณ์สำคัญสำคัญในชีวิตที่เป็นเหตุการณ์จุดพลิกผันในชีวิตของคุณ ลองดูสิว่าเรื่องไหนใน ห้า อีเวนต์เนี้ยคิดว่าเป็นเรื่องที่คุณอยากเล่าที่สุด โดยมีต้น มีกลาง มีจบ มีไคลแม็กซ์ มี conflict เวลาเล่าอะค่ะ สูตรโครงสร้างที่ดีมากๆของการเล่าคือ one fine day คำว่า one fine day วิธีการเล่าคือ เด็กคนหนึ่งหรือชีวิตของใครคนหนึ่งก็ดำเนินมาอย่างปกติ แต่อยู่มาวันหนึ่งก็เกิดเหตุการณ์อะไรสักอย่างหนึ่งเกิดขึ้น จนกระทั่งเข้าสู่ไคลแม็กซ์แล้วก็เกิดเหตุการณ์นั้นก็นำไปสู่การคลี่คลาย แล้วก็เกิดการเรียนรู้อะไรบางอย่าง แล้วก็จบแค่นี้เองค่ะโครงสร้าง
เป็นไงบ้างเด็กๆเรียน storytelling กับครูซอ
วันนี้สนุกมากเลยครับผม เราได้เรียนรู้ในจุดประสงค์ที่เราอยากจะรู้จริงๆนะครับผม ได้รู้ว่าวิธีการเล่าเรื่องควรจะเริ่มที่ยังไง บิวเข้าไปสู่จุดไคลแม็กซ์ทำยังไง และก็รู้วิธีจบว่าควรจะจบยังไงครับผม
มันมีประโยชน์มาก ๆ ในการเล่า storytelling เพราะว่าโตขึ้นหนูจะเป็นยูทูบเบอร์การ cast เกมใช่ไหมคะ ถ้าไม่มีตรงนี้เกิดขึ้นมันทำให้การอธิบายอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่มีรสชาติ
ดีครับ เพราะว่าเป็นการฝึกให้ตัวเองฝึกพูดด้วยครับ ก่อนที่จะพูดเนื้อเรื่องขึ้นมา คืออาจจะมีการตั้งคำถามบอกอะไรสักอย่างที่สามารถทำให้คนที่ฟังเนี่ยทำให้เขาสนใจ
มันเป็นทฤษฎีที่ง่ายและมีประสิทธิภาพในการที่เราสามารถเอาออกไปประยุกต์ใช้ได้เลย ยังอยากได้อีกครับ มันมันมันเพิ่งเพิ่มขึ้นไป step หนึ่งครับ ยังอยากได้อีกครับ
หนูชอบสองกิจกรรมก็คือกิจกรรมที่มีห้าเหตุการณ์สำคัญในชีวิต แล้วก็อีกกิจกรรมก็คือการที่เราได้ย้อนไปแบบเล่าให้คนอื่นฟังแชร์ประสบการณ์ว่าแบบเออเนี่ยเป็นของรักของหวงของเรานะ
แล้วทุกคนก็โชว์ด้านที่ sensitive ของเรามาให้เพื่อนๆดูอะไรเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าเออเราดูสนิทกันมากขึ้น เราดูเข้าใจกันมากขึ้นค่ะ
สิ่งที่มันต่างคนส่วนใหญ่จะชอบสับสนระหว่างคำว่า report กับ storytelling ถ้าเล่าเรื่องต้องมีตัวละคร คุณจะเล่าเรื่องให้แรงบันดาลใจกับคนได้ก็ต่อเมื่อคุณต้องทำให้คนเห็นก่อนว่า ก่อนหน้านี้ฉันเคยโง่ เคยเลว เคยไม่รู้เรื่อง เคยลำบาก เคยยากอะไรมาก่อนฉะนั้นเวลาที่หนูเล่าเรื่องหนูต้องชัดเจนว่าหนูจะเล่าเรื่องนี้เพื่ออะไร คนฟังเขาจะได้อะไร ฉันเรียนรู้อะไรจากเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะ ครูเลยขอให้นึกคนละหนึ่งเรื่อง แล้วให้เวลาเล่าแค่หนึ่งนาที เอาล่ะ ใครอยากเริ่มก่อน โอ้โห พร้อม ห้า สี่ สาม สอง
ทุกคนเคยไหมครับ ทุกคนเคยโดนล้อบ้างไหมครับผม ผมตอนป หก นะครับ คือเป็นคนที่ไม่มีความมั่นใจในรูปร่างของตัวเองเลย น้ำหนักของผมเยอะที่สุดคือ แปดสิบห้า ครับในตอนนั้นนะครับผม อยู่มาวันหนึ่งคือผมก็โดนเพื่อนล้อว่า เอ้ยทำไมนายอ้วนจัง เอ้ยทำไมนายแบบวิ่งช้านายแบบนายแบบไม่หล่อเลยแบบตามภาษาวัยรุ่นนะครับผม ตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรว่ามันจะมีผลต่อชีวิตหรือเปล่า ไปไปมาๆผมเริ่มโดนแกล้งหนักขึ้นเรื่อยๆ มันมีอยู่วันหนึ่งครับ ผมเปิด YouTube ขึ้นมาแล้วมีคนที่เขาสอนเกี่ยวกับการออกกำลังกายทำไมเขามีความมั่นใจในการแบบเดินในการแบบยืนแบบ movement ของเขาครับเขามีความมั่นใจตรงไหล่เขาแบบมันใหญ่ครับมี muscle อะไรพวกเนี้ย ผมก็เลยลองออกกำลังกายลองแบบถูกๆผิดๆไปเรื่อยๆครับผมมาวิ่งอย่างเดียว ลดน้ำหนักแบบผิดๆอดข้าว แล้วก็จนมาท้ายที่สุดผมก็ได้รู้วิธีว่าควรที่จะออกแบบไหน
โอเค สิ่งที่ดีในของดีพร้อมนะคะหนึ่งคือเปิดด้วยคำถาม แต่เวลาเราเปิดด้วยคำถามให้เราถามจริงๆอย่าถามไปงั้นให้ถามเลย มีใครเคยโดนล้อบ้างไหมครับ ผมอะคือคนหนึ่งที่ถูกบูลลี่เลยด้วยคำว่าอะไรรู้ไหมไอ้อ้วน
ไอ้อ้วน
ตอนผมป หก อายุสิบเอ็ดปี ผมน้ำหนักแปดสิบ ผมโดนเพื่อนล้ออย่างนี้มันมีอันนึงที่บอกว่าโดนแกล้งจนโดนแกล้งหนักขึ้นอ่ะหนูต้องยกตัวอย่างให้พวกเราเห็นภาพว่าหนูโดนแกล้งอะไร
เอาข้าวครับเทราดหัวเงี้ย
เนี่ย
อืม
แล้วหนูรู้ไหมพอหนูเล่าให้มันสนุกไปเรื่อยๆเชื่อไหมผมเคยโดนเอาข้าวเทราดหัววันที่หนูเล่าเรื่องที่หนูเคยเจ็บ ให้เป็นเรื่องปกติได้วันนั้นน่ะแปลว่าหนูไม่เจ็บแล้วการเล่าเป็นการฮีลิ่งนะลูกทีนี้จะเพิ่มอะไรได้กายภาพและ feeling ตอนนี้มือของหนูขยับแค่นี้
อ๋อ
อ่าฉะนั้นเวลา
ให้มันมี motion มากกว่านี้ใช่ไหมครับ
ถูกฝึกเลยนะลูกโอเค
ได้ครับ
ขอบคุณมากครับ ค่ะใครต่อใครต่อ ห้า สี่ สาม สองไป
คุณเคยรู้สึกผิดหวัง จนเหมือนหัวใจเรามันจะสลายไหมคะ หนูเคยนะ ย้อนกลับไปตอนนั้นอะหนูเป็นเด็กป สี่ ตอนนั้นก็คือกำลังจะไปกินส้มตำกับแม่ ก็คือจอดรถที่ร้านส้มตำแล้ว ก็กำลังคุยกับแม่แบบปกติเนี่ยแหละ อยู่แม่ก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา แล้วแม่ก็หันมาหาเรา แล้วแม่ก็ร้องไห้ค่ะ คือเราก็เลยถามแม่ว่าแม่ร้องทำไม แต่แบบจริงๆเราก็รู้อยู่แก่ใจแล้วแบบมันคือเรื่องอะไรแบบ มันมาถึงแล้วสินะเวลาเนี้ย พ่อกับแม่หนูเลิกกันค่ะตัดสินใจหย่าร้างกัน ตอนที่เรารู้อะคือเราก็พอรู้อยู่แล้วแบบถึงแม้จะเป็นแค่เด็กป สี่ อะ แต่พอแบบเรารู้ว่าแบบมันเป็นเรื่องจริงอะแบบสิ่งที่เราคิดมันคือเป็นความจริงอะ คือตอนนั้นคือแบบเรา แข็งเลยนะคะแบบเราทำอะไรไม่ถูกอะคือแบบตัวเราสั่น เราก็นั่งร้องไห้กับแม่สองคนในนั้นอะ ซึ่งพ่อกับแม่เนี่ยเลิกกันก่อนวันเกิดหนูเพียงแค่ห้าวัน หนูไม่เหมือนเดิมค่ะหนูเป็นแบบผู้หญิงที่แบบไม่สดใสอีกแล้ว แต่สุดท้ายเราก็แบบพอโตขึ้นเราก็ มาคิดได้ว่าแบบ มันก็ไม่ได้เห็นมีอะไรแบบเปลี่ยนไปจากชีวิตเราเลยเราก็ยังมีพ่อกับแม่เหมือนเดิมเราไม่ได้แปลก
ครูขอคัดไว้ตรงนี้นะคะเสียดายไหม น่าฟังต่อนะ เห็นไหมคะคุณผู้ชมคะไปฟังเต็มๆได้ในเพจของพวกเขานะคะ ครูให้การบ้านใครที่เล่าไม่จบคุณต้องไปเล่าให้จบในเพจของคุณเองขึ้นเพจของคุณเองเรื่องนี้เลย นะคะ ส่วนที่ดีอ่ะใครอยากแชร์ไหม
เขาแบบ feeling เขามาจริงๆมันคือสิ่งที่เขาเคยประสบพบเจอจริงๆแล้วแบบมันอยู่ในร่างกายเขา
เขาอนุญาตให้เราไปเจ็บพร้อมกับเขา นักเล่าเรื่องที่ดีมันจะมีกฎเขาเรียกว่ากฎ วี เอที วี เอ ที V คือกล้าที่จะ vulnerability กล้าที่จะเปราะบาง A คือ authenticity จริง เรื่องนี้ฉันเรียลกับเรื่องนี้มากๆเลย T คือ transparency คือโปร่งใสเลยในการเล่าเรื่องนี้ไม่ปิดครอบงำปิดปิดงำอะไรไว้ อันนี้หนูสามารถทำกล้าหาญมากนะ ที่จะเอาความอ่อนไหวของตัวเองมาเล่าให้กับคนอื่นฟัง
อืม
แล้วมันเปิดใจให้กับพวกเราที่จะดึงเข้าไปในเรื่องของหนูทันที แล้วหนูมีการใช้ metaphor metaphor คือการเปรียบเปรย
อืม
เปิดด้วยคำถามแล้วยังเปรียบเปรยต่ออีกนะ เปรียบเปรยเป็นการที่ทำให้คนเห็นภาพได้ง่ายและเร็ว เช่นพอหนูเปิดมาว่า คุณเคยมีความรู้สึกเหมือนหัวใจมันสลายไหมคะ เนี่ยเราไม่ต้องใช้คำว่าเสียใจเลย แต่เรานึกออกเลยว่าคำว่าหัวใจสลายลงไปกับตาเนี่ยมันเป็นยังไง ขอบคุณมากค่ะ สุดยอดค่ะ โอเค แล้วครูเห็นโครงสร้างที่ดีนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะจบลงก่อนเวลาก็คือ เห็นแล้วว่าหนูกำลังจะพายกหัวขึ้น สู่การเรียนรู้อะไร อ่า หายใจเข้าลึกๆ ใช้กายภาพของเรานะคะ ห้า สี่ สาม สอง
ความมั่นใจในตัวเองมันมาจากไหนเหรอคะ ก่อนหนูไปแลกเปลี่ยนเนี่ยหนูเป็นคนมั่นใจในตัวเองระดับหนึ่งแต่ไม่ได้หมายความว่าเออหนูรู้สึกว่าโอ้โหฉันสวยฉันดีทุกอย่างทุกๆคนมันมีข้อบกพร่องของคนนะคะ หนูรู้สึกถึงตรงนั้นแต่หนูก็ไม่เคยรู้สึกว่ามันจะเป็นแบบมันจะมาเป็นปมด้อยหรือมันจะเป็นแบบอุปสรรคในชีวิตของหนู ตอนที่หนูไปแลกเปลี่ยนอะค่ะหนูรู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นคนแบบ outgoing อยู่แล้วเราน่าจะแบบเข้ากับเขาได้แต่สิ่งที่หนูลืมไปเลยคือ คือสังคมของเขามันต่างจากเรามากๆอะค่ะ มันทำให้จุดๆหนึ่งอะหนูเสียความเป็นตัวของตัวเองไปอะค่ะคือซิสหนูเขาก็จะชอบแบบว่าเฮ้ยเราต้องแต่งตัวอย่างนี้เวลาเราออกจากบ้านเราต้องมีกระเป๋าเวลาเราอยู่กับเพื่อนเราต้อง outgoing การ touching กันเป็นเรื่องปกติหรือว่าแบบการพูดจาอย่างนี้เป็นเรื่องปกติแล้วเราก็เลยหนูก็พยายามอะค่ะที่จะ blend in กับเขามากๆจนกระทั่งถึงจุดหนึ่งที่หนูรู้สึกว่าแบบ เราไม่ enjoy กับการที่เราเจอผู้คนและเราเป็นคนคนนี้แล้วอะคนที่เราสร้างขึ้นมา
ครูอยากเห็นว่าไอ้จุดที่มันฝืนเรามันคืออะไร เราว่าเรา outgoing แล้วเราเป็นคนเข้ากับคนง่ายแบบคนไทยอะนะ เราก็สามารถเข้ากับคนได้ง่าย แต่แบบต้องเอาแก้มชนมันไม่ใช่อ่ะ หรือต้องหัวเราะตลอดเวลาต้องกินเหล้าแล้วหนูไม่ได้ enjoy หนูไม่ได้สนุกอ่ะ จนวันหนึ่งโป่งแล้วหนูเปลี่ยนยังไงทำยังไง จนวันนี้ผลลัพธ์ในชีวิตของหนูมันดีขึ้นยังไง อันนี้ไปขยายซะ ขอบคุณค่ะ
ครูอยากให้เพิ่มคือสมมุติว่าคำไหนที่เป็นภาษาอังกฤษและเป็นคำไทยแทนได้อะ
ว่าถ้าเผลอพูดคำภาษาอังกฤษอันไหนออกไป ต้องรีบแปลภาษาไทยหลังจากนั้นทันที นะคะ
อ้าวออกเลยด้วยนะแบบไม่ได้ยกออกเลยด้วยนะ
โอ๊ยตายแล้วลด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  ห้า สี่ สาม สอง
หนูเป็นเด็กคนหนึ่งค่ะที่ตามสุภาษิตที่เขาว่าไว้ว่าเป็นคุณหนูตกถังข้าวสารค่ะ เมื่อก่อนหนูเรียนโรงเรียนกินนอนค่ะ ทีนี้ทางบ้านหนูค่ะ เมื่อปีประมาณ ห้าสี่ เกิด ภาวะเศรษฐกิจแบบล่มเลยค่ะ ก็คือบ้านหนูแบบล้มละลายเลย ก็เลยต้องย้ายโรงเรียนไปเป็นโรงเรียนวัดค่ะ เป็นโรงเรียนสหะเรียนรวมกัน ทีนี้ มีผู้หญิงคนหนึ่งพูดกับหนูว่าโรงเรียนเอกชนเหรอ ทำอะไรไม่เป็นหรอก พวกเนี้ยคนหนูทั้งนั้น เราก็เลยรู้สึกว่าไอ้คำพูดเนี้ยมันเจ็บมากๆเลยนะ เราก็เลยไปบอกพ่อแม่ว่าแม่ หนูจะไม่เรียนอย่างเดียว หนูจะเป็นคนที่เรียนก็ได้ กิจกรรมก็ดี
โอเคครูคัดไว้ตรงนี้ก่อนนะคะอ่ะปรบมือให้เพื่อนค่ะ วู้
เยี่ยม
โอเค อยากรู้ต่อเลยว่าหลังจากนี้จะไปทำอะไรต่อเพื่อเปลี่ยนตัวเองและพิสูจน์ตัวเอง อยากรู้อีกว่าคนคนนั้นที่เคยสบประมาทเราณวันนี้เขาเปลี่ยนความคิดไปมากน้อยแค่ไหนจากการที่เราตั้งใจที่จะพิสูจน์ตัวของเราเอง ของจินนี่อ่ะจริงๆแล้วเป็นการเปิดเขาเรียก shocking statement เป็นการใช้คำเปิดที่ทำให้คนอ่ะตกใจถูกไหมคะเพียงแต่ว่าคำว่าหนูตกถังข้าวสารที่หนูใช้มันอาจจะไม่ตรงสถานการณ์ของหนู หนูตกถังข้าวสารความจริงมันคือคนที่ยากจนแล้วไปฟลุก
ได้แต่งงานกับคนมีฐานะ
ได้แต่งงานอะไรอย่างเงี้ยคือเผอิญได้เข้าไปอยู่ในที่ของคนรวยแต่ของหนูคือหนูเกิดมาพร้อมกับคาบช้อนเงินช้อนทองมาอะไรอย่างนี้ก็ได้
อ่านกน้อยในกรงทองหรืออะไรก็ว่าไป
นกน้อยในกรงทอง เอออย่างเงี้ยอันนี้คือสุภาษิตที่อาจจะเหมาะสมกับเรื่องของหนูมากกว่าจนกระทั่งวันหนึ่ง กรงทองของหนูมันกลายเป็นกรงสแตนเลสค่ะช้อนทองของหนูช้อนของหนูมันกลายเป็นช้อนพลาสติกค่ะในวันที่เศรษฐกิจทุกอย่างมันพังหนูไปเล่าต่อในคลิปเต็มของเพจหนูนะคะว่าหนูทำกิจกรรมอะไรและพิสูจน์ตัวเองยังไงบ้าง ขอบคุณมากค่ะ โอ้โห
คนต่อไปค่ะ
เด็กๆ ใครคะไป
ถ้าทุกคนสามารถไปเปลี่ยนอดีต คุณจะเปลี่ยนอดีตไหมครับ ผมเป็นคนเด็กที่สมาธิสั้น และจริงๆมันเป็นโรคสมาธิสั้นด้วยครับ แล้วก็โดนเพื่อนแกล้งมาตลอด มันมีจุดจุดหนึ่งครับที่คุณครู ได้นำให้เพื่อนล้อและแกล้งเรา แล้วก็แถมเอาเราไปผูกกับเก้าอี้ด้วยครับ มันเป็นอย่างนี้มาตลอด เป็นปีต่อปีต่อปี ผมก็เริ่มรำคาญตัวเองอะครับ รำคาญว่าเฮ้ยทำไมเราไม่หายสักทีหรือเราเป็นอะไรของเรา จนวันหนึ่งผมก็มาคิดได้ว่า มันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเราเนี่ยทำไมเราจำเป็นต้องสมาธิสั้นด้วย และณวันวันนั้นครับก็จะเป็นวันที่ผมหายจากสมาธิสั้นเลย จริงๆในชีวิตของคนเราอะครับ ไม่ว่าเราจะเป็นโรคอะไรหรือว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับเรา มันเป็นสิ่งในตัว แล้วมันจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นกับเราอยู่แล้ว
โอเค คัดค่ะปรบมือเพื่อนค่ะ เพื่อนแกล้งเราเมื่อกี้ที่หนูพูดอ่ะมันมันยังไม่เห็นภาพอ่ะ ครูนำแกล้งเลยเหรอ
ใช่ครับครูนำแกล้งเลยครับ
อยากเจอหน้าครูคนนั้นมากเลยอะ
อยากเจอจังเลยอยากเจอจังเลย
แล้วจับมาเขย่าอย่างเงี้ย
อยากเจอจังเลยไหนเล่าให้ครูฟังสิครูเขานำแกล้งไงหนูนั่งอยู่ที่ไหนเกิดอะไรขึ้น
ก็นั่งอยู่ในห้องเรียนนะครับ
อายุเท่าไหร่
หกขวบเจ็ดขวบแล้วก็ตอนนั้นอยู่โรงเรียนไทย หมดคาบครูคนเก่าก็เดินออกไป พอครูคนใหม่เดินเข้ามา เขาก็มานับจำนวนเด็กอะครับแล้วพอผมถามว่าใครหายล่ะครับครู ครูก็บอกว่าอ้าวก็มีเด็กจำนวนเท่านี้ผมจำจำนวนไม่ได้แล้วสมมติยี่สิบคนมีเด็กยี่สิบคนกับแมงสาบหนึ่งตัว อันนี้คือสิ่งที่ <laughs> มันก็เจ็บใจอะครับแล้วก็หลังจากนั้นเพื่อนก็เรียกเรียกเราอะว่าแมงสาบไปตลอด คือ
โอ้ แล้วเขาหนูไปผูกกับอะไร
ผูกกับเก้าอี้ครับ ทั้งขาทั้งมือครับเขาทำเองแต่ว่าไอ้ฉายาแมงสาบอันนี้จริงๆเป็นสิ่งที่ครูบอกให้เพื่อนเรียกเรา
ครูรู้แหละว่าตอนนี้เราอะก้าวข้ามมันมาแล้วเปลี่ยนความหมายกับมันไปแล้วแต่ถ้าหนูจะเล่าเรื่องนี้ให้ inspire คนอื่นอะหนูต้องไม่เล่าให้เป็นเรื่องตลก หนูต้อง take มันจริงจังว่าเชื่อไหมว่าเราเคยเจออะไรมาเราเคยเจอสิ่งนี้แล้วก็สิ่งนี้แล้วเขาทำแม้กระทั่งเขาเรียกผมว่าแมงสาบ ครูคนนี้เคยจับผมมัดกับเก้าอี้ มัดตัวผม ซึ่งมันถึงจุดที่ทำให้ผมรู้สึกว่า ทำไมผมต้องเป็นแบบนี้ ทำไมผมต้องกลายเป็นคนสมาธิสั้นทำไมผมไม่หายผมต้องการหายจุดที่มันเป็น turning point ของหนูหนูต้องขยี้เพราะเมื่อกี้หนูเล่าผ่าน
อืม
จำไว้นะเด็กๆฟังนะลูกเมื่อไหร่ก็ตามที่ถึง turning point ก่อนเข้า turning point หนูต้องหยุดวักเพื่อให้คนหาได้ซึมซับความรู้สึกเพราะฉะนั้นวันที่หนูบอกว่าวันนั้นผมตัดสินใจเลยว่าเงียบเงียบเงียบ ผมจะหาย เงียบ เงียบให้คนซึมในอารมณ์ แล้วเชื่อไหมครับ ผมหาย สิ่งที่ครูอยากเห็นหลังจากนั้นคือแล้วพอเราตัดสินใจว่าเราจะไม่เป็นแบบนั้นน่ะเราทำอะไรที่แตกต่างจากเดิมเหรอ
อืมอืมอืม
โอเคไหม
ครับ
แล้วครูเห็นเลยนะมอสว่ามอสจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กสมาธิสั้นอีกมากมาย ในโลกใบนี้เลยนะที่จะ
ครับ
ทำให้ชีวิตของเราแบบไป inspire คนอื่นได้จริงๆอะลูกขอบคุณมากครับ ไปคนสุดท้าย
ทุกคนเคยตัดสินใจอะไรที่ผิดๆแล้วอยากจะกลับไปแก้ไขไหมครับ ผมคนนึงเนี่ยแหละครับที่อยากจะกลับไปแก้ไขเพราะว่า ในช่วงนั้นน่ะช่วงประถม ผมก็เป็นเด็กน้อยวัยหนึ่งยังกับพวกเพื่อนๆนี่แหละที่อยู่ในห้องเนี่ย เคยที่คิดแบบว่าเพื่อนเนี่ยดีกว่าครอบครัวไหม ผมเคยคิดว่าเพื่อนเนี่ยเป็นสิ่งที่แบบอันดับหนึ่งเลยในชีวิตเรา แต่พอผมได้ใช้ชีวิตกับเพื่อนไปจนถึงมัธยมก็รู้สึกว่ามันไม่มีความสุขในชีวิต ก็เลยได้คิดทบทวน แล้วก็ตัดสินใจที่จะแก้ไขว่าเราควรเลือกครอบครัวนะ
สิ่งที่ครูอยากเห็นมากกว่านี้คืออะไรรู้ป่ะอ่ะเพื่อนคิดว่าน่าจะเป็นอะไร เราอยากได้ยินอะไรเพิ่ม
Detail ป่ะคะ
ถูกต้อง ตอนนี้มันคือ report ลูก เราต้องบอกเลยว่าเหตุการณ์ไหนที่มันทำให้เราเปลี่ยนความคิดอ่านี่คือความต่างระหว่าง
ที่ทำให้
report กับเล่าเรื่องที่อยากแชร์ไว้เพราะหนูเลือกเรื่องมาดี เอาไปทำให้เป็น story ซะ ขอบคุณครับปรบมือเมื่อกี้ได้ดูเพื่อนฟังคอมเมนต์จากครู ใครเรียนรู้เกี่ยวกับ storytelling อะไรบ้าง
อาจจะต้องใส่ detail เข้าไปเยอะกว่านี้หน่อยครับ
ถูกต้องค่ะลูกสิ่งสำคัญคือภาพแสงสีเสียงกลิ่นรสสัมผัส และอะไรรู้ไหมอีกอันหนึ่งที่สำคัญมากคนส่วนใหญ่จะชอบลืม เสียงในใจของตัวละคร เสียงในใจที่ดีๆพูดว่า เฮ้ยมันเกิดขึ้นแล้วจริงๆเมื่อวะเสียงในหัวคือ นี่ฉันสูญเสียตัวฉันฉันไม่ชอบตัวฉันเองเลย จะเอาไปใส่ตรงไหนใส่ตรงช่วงที่มันมีเรื่องราวเกิดขึ้น มีอะไรอีก
เวลาเล่าอะค่ะถ้าเรามี point แล้วอะให้เราไปลง detail ที่ point อย่าไปลง detail ที่แบบเออลากซะยาวเลยแต่ point แล้วเราก็ข้าม point ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถูก อันนี้สำคัญมาก
ต้อง eye contact กับคนที่เราคุยด้วยค่ะ
ใช่นะคะ แล้วลองคิดดูสิว่าวันนี้พอเมื่อกี้เราเห็นมอส eye contact กับพวกเรามองมาที่พวกเรา เรารู้สึกรับรู้เรื่องของเขาได้ดีมากเลยนะคะ แล้วถ้ามอสสื่อสิ่งนี้เหมือนกันลงไปในเลนส์ล่ะ ลงไปในกล้องเรากับว่ามีเพื่อนนั่งฟังเราจริงโหเราจะดึงคนได้ขนาดไหน เอาล่ะ ถึงเวลาให้คะแนน
โอ้ย
โหวันนี้ให้ยากบอกเลยเพราะว่าดี
เออวันนี้โจทย์ยากมาก
เพราะว่าข้ออะไรรู้ป่ะ สิ่งที่ครูบอกเลยนะ เด็กทุกคนกล้าหาญมากที่จะเลือกเรื่องที่ดีของตัวเองออกมา
อยากรู้คะแนนกันหรือยัง
ยาก
อ่า
อืมอ่ะ
อ่าซึ่งนั่นก็แปลว่าดีๆ เป็นคนที่ได้คะแนนสูงสุดในครั้งนี้
แต่สัปดาห์ที่แล้วดีๆได้คะแนนน้อยที่สุด
เห็นป่ะลูก คิดดูสิ ถ้าเกิดคนเราอ่ะ พอได้คะแนนน้อยแล้วตัดสินตัวเองไปเลยในอาทิตย์นั้นน่ะ ไม่เอาแล้วหนูไม่ทำแล้วหนูคงไม่ดี เขาคงไม่มีโอกาสได้เจอวันนี้อ่ะ
ดีๆอ่ะเป็นคนที่รู้ว่าตัวเองมีข้อดีอะไร รู้ว่าตัวเองมีข้อเสียอะไร น้องก็แบบเก็บคอมเมนต์ของคุณครูที่เขาสอนตลอด
การพูดการแสดง หรือว่าการเป็นตัวเองที่เขามีในตัวของเขาอะครับ เขาดีหมดแล้วก็พัฒนาขึ้นได้เรื่อยๆเลยครับ
รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมั่นใจขึ้นมาก เวลาเราจะทำอะไรเนี่ยเราเริ่มไม่ตั้งคำถามกับตัวเอง หยุดตั้งคำถามค่ะ เพราะว่าถ้าพอเราตั้งใจทำอะไรแล้วเนี่ยแล้วบวกกับความมั่นใจนะคะ ดีๆเชื่อว่าสิ่งที่มันออกมาเนี่ยคือมันจะต้องดีอยู่แล้วค่ะ
ครูชอบการกระโจนให้ไปทำอย่างที่ครูบอกอะนี่ครูบีฟแป๊บเดียวเลยนะ ให้เวลาคิดหนึ่งนาที แล้วออกมาพูดหนึ่งนาที ไม่ใช่ทุกคนทำง่ายนะลูก
ทำได้
แล้วหนูว่าเอาวะลองดูโลกคือการเรียนรู้อะค่ะพอคนมันไม่ได้ต้องการจะถูกอะมันเลยลงมือทำคนที่ต้องการจะถูกคือคนที่ไม่กระดิกอะไรเลยคำหนึ่งที่ครูจะใช้สอนเด็กเลยว่าถ้าคุณไม่เคยล้มเหลว แปลว่าคุณกำลังล้มเหลวอยู่ ครูชอบความสู้ความ support ซึ่งกันและกันความช่วยเหลือซึ่งกันและกันอันนี้เป็นคุณลักษณะที่ดีมากนะคะ เก็บอันนี้ไว้เพื่อที่เราจะไปสู้กันต่อใน อี พี หน้า พร้อมไหมล่ะ
พร้อมครับ
อ่ะหลับตาหลับตาคำคำได้อย่างเดียว
สัปดาห์หน้าความเข้มข้นจะเพิ่มขึ้นกับแบบฝึกหัดและบททดสอบที่เหนือการคาดเดา
Present ราวกับว่าสิ่งนี้เป็นของรักของหวงของเรา
การเปิดเรื่องที่ดีถ้าอยู่หน้าชั้นเรียนน่ะเรามักจะชอบบอกว่าวันนี้หนูมีเรื่องมาเล่าเอ่อวันนี้จะเล่าเรื่องซึ่งอะไรแบบนี้มันทำให้ความเซอร์ไพรส์หรือความน่าติดตามกับเรื่องนั้นน่ะน้อยลงหัวใจสำคัญของการเปิดเรื่องครับทำยังไงก็ได้ให้คนรู้สึกว่าอยากฟังเรื่องนั้นต่อครูมีเทคนิคอยู่ สี่ห้า อย่างในการเปิดเรื่องเช่นอาจจะเปิดด้วยคำถามก็ได้เป็นการตั้งคำถามย้อนกลับไปที่ผู้ฟังโดยที่ไม่จำเป็นต้องให้เขาตอบแต่แค่เขาฉุกคิดนะครับหรือเราจะเปิดเรื่องด้วยสถิตินะครับเช่นบอกตัวเลขปริมาณเพื่อให้เขารู้สึกว่าว้าวตกใจมันมีสิ่งนี้เกิดขึ้นจริงเหรอเปิดด้วยข่าวเรื่องเล่าก็ได้นะครับหรือว่าจะเปิดด้วยคำคมก่อนจะเข้าสู่เนื้อหามันมีอะไรบางอย่างให้เขารู้สึกกระตุ้นให้เขาอยากรู้ซึ่งอันนี้คือเทคนิคที่เอาไปฝึกใช้ได้ในชีวิตประจำวันในการเล่าเรื่องนะครับ